ขั้นตอนการทำมะม่วงแช่อิ่ม ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะเอาเกลือผสมกับน้ำเปล่า สักกะกะเอาอะเนาะ แล้วก็ ที่ไปดูมาเขาใส่ประมาณ3ช้อนเนาะเราก็กะกะเอา เหมือนเราต้องเอา มะม่วงอะไปดองเกลือก่อนที่จะไปทำแช่อิ่มแล้วก็ กะเอาประมาณนี้แหละ กะเอาไปก่อนเนาะ ไม่เป็นไร เราก็ดองเกลือทิ้งไว้ บางคนก็1คืน บางคนก็2คืน แต่ว่าเราก็จะ ทิ้งไว้สัก1คืน ได้เปล่าวะ เดี๋ยวเราปอกแล้วก็แช่น้ำเกลือทิ้ง เอาดองน้ำเกลือเนาะ ดองน้ำเกลือทิ้งไว้1คืน หลังจากเสร็จจาก1คืนอ่ะ เราก็ เอาไปล้างน้ำเกลือออก แล้วเราก็เดี๋ยวจะปอกก่อนนะ แล้วเราก็จะ แช่ด้วยน้ำปูนใสอีกคืนนึงเหรอ อีกคืนนึงหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ อีกคืนนึงและแช่น้ำปูนใสอีกประมาณ1คืนนะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะ จำ ประมาณนี้แหละ พอหลังจากเราแช่น้ำปูนใสเสร็จ เราก็เอามาล้างสัก 2-3 น้ำ แล้วเราก็ไปทำ อะไรนะเชื่อมน้ำตาล เชื่อมน้ำตาลแล้วก็เอามาราดกับมะม่วงที่เรา แช่น้ำปูนใสอ่ะ ก่อนที่เราจะ แช่น้ำไอ้ อะไรนะน้ำตาลอ่ะ เราต้องไปล้างน้ำปูนใสออกสัก 2-3 รอบก่อนนะคะ แล้วเราก็เอาน้ำเชื่อมที่เราทำอ่ะ น้ำเชื่อมต้องรอให้เย็นก่อนนะค่อยเอามาราด ในมะม่วง แล้วเราก็ราดเสร็จแล้วเราก็ ทิ้งไว้1คืน ก็กินได้แล้วแหละ ประมาณนั้นแหละนะ ถ้าจำไม่ผิดทำไมมันหลายขั้นตอนจังเลยอะกว่าจะได้กินอะ เนี่ยแล้วเราก็ปอกก่อนเดี๋ยวเราปอกสัก ปอกแช่น้ำเกลือทิ้งไว้ มะม่วงมันเป็นมะม่วงน้อยเนาะมันหล่นน่ะ มันเยอะก็เลยเสียดาย เราก็เลยลองมาทำดู ปอกเสร็จแล้วก็ผ่าครึ่ง เอาเม็ดออกแกะผ่าครึ่งอย่างเงี้ยแล้วก็แกะเม็ดออกเลย แช่น้ำ แล้วก็ปอกไปเรื่อยๆแล้วก็ไปเก็บมาไม่เยอะเท่าไหร่ แค่มาลองทำดูว่ามันจะกินได้ไหม ไม่เคยทำนะครั้งแรก เคยแต่ดองทำมะม่วงดองอ่ะ ดองเกลืออย่างเงี้ย ไม่อร่อยอ่ะ กินไม่ได้ มันเปรี้ยว เลยเราก็เลยอยากลองทำแบบแช่อิ่ม แช่อิ่มดูบ้าง มันจะเปรี้ยวๆหวานๆ ไปดูขั้นตอนมาค่ะ เรา โอเคค่ะ ก็จะประมาณนี้แหละ เดี๋ยว เราก็จะปอกเสร็จแล้วเราก็จะแช่น้ำเกลือทิ้งไว้ เดี๋ยวจะมาให้ดูอีกรอบนะคะ